สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโร วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับ กิ่งของตะเคียนครับ ของดีศรีอยุธยานะครับ ครับของดีศรีอยุธยาครับ จังหวัดอยุธยาครับ ผู้ชมและผู้ฟังโปรดใช้จริยญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ นี่ครับกิ่งของตะเคียนครับ เป็นพระกิ่งของตะเคียนนะครับ พุทธลักษณะจะคล้ายปีครับ ปีกล้วยนะครับ ครับ ดูครับ ดูดีๆนะครับ พระนี่มีของเลียนแบบเยอะนะครับ ของดีศรีอยุธยาหลายร้อยปีอยู่นะครับ ครับ200-300 ปีขึ้นแล้วครับ ดูครับของดีศรีอยุธยาครับ ครับพระกิ่งของตะเคียนนี่เป็นพระที่หาจะดูยากๆนะครับ ของแท้ๆนะครับ ผู้ชมและฟังพิจารณาด้วยกันครับ คิดไปด้วยกันครับทำความเข้าใจด้วยกันครับ องค์นี้เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์หน้าใหญ่นะครับ ไหลยกนะครับ เห็นไหมครับ หน้าจะใหญ่ครับ ไหลจะยกครับ เป็นเนื้อแดงครับ องค์นี้ครับ พระนี่ต้องมีจานทุกองค์นะครับ จานต้องดูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำจานให้ท่านดูครับ ท่านดูด้านหน้านี้ไปก่อนครับ นี่ครับของดีศรีอยุธยาครับ ครับ ครับ สมัยอยุธยาเขาเรืองอำนาจนะครับ ของดีศรีอยุธยาครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ เขาเรียกพิมพ์หน้าใหญ่ไหลยกนะครับ ไหลยกครับ ดูให้ดีนะครับ พุทธลักษณะครับ ครับทั่วองค์พระนี่ครับ จะเหมือนปีกล้วยครับ ปีกล้วยครับ ที่กล้วยกำลังจะยังไม่แตกเป็นกล้วยนะครับ จากหน่อครับ เป็นปีกล้วยครับ ดูได้ชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ผมจะหมุนให้ท่านดูครับ องค์นี้ในวันหน้าออกแดงนะครับ มันมีสีดำด้วยนะครับ ดำครับ ลักษณะจะเป็นเหมือน ปีกล้วยครับ พุทธลักษณะครับ แต่องค์พระนี่จะเป็นคล้ายๆพระคงครับ แต่มันจะยาวนะครับ พระคงก็จะสั้นนะครับ ตรงนี้ครับ เขาจะแค่นี้ครับ พุทธลักษณะคล้ายๆนะครับ ไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือนนะครับ พุทธลักษณะครับ จะเป็นแตกต่างกันครับจึงโพต่างๆเขาจะเป็นกลมๆนะครับ ดูครับ ดูได้ชมอย่างเข้าใจครับ โมเลกุลดินเห็นไหมครับ ความเก่าครับ โมเลกุลดินเขาจับอยู่ในองค์พระนะครับ ครับ ดูครับ พระนี้มีทั้งกูด้วยนะครับ องค์นี้องค์สวยครับ สวยแชมป์เลยครับ เป็นคล้ายๆปีกล้วยครับ พุทธลักษณะครับ แต่พระคงเขาจะอยู่ระหว่างตรงนี้ครับ พุทธลักษณะ ก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพียงแต่อุปมาอุปไมยว่าคล้ายๆกันครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับนี่เป็นของดีศรีอยุธยาครับ หาชมได้ยากครับสวยๆอย่างนี้ครับ รับประกันครับ ดูครับดินหลายร้อยปีครับเขามีความเก่านะครับ ไม่ต้องไปฟังเขาเล่าจำเข้ามาหรอกครับ ครับดูที่องค์พระนี่ครับพิจารณาอย่างมีสติครับ ไม่มีใครเกิดทันนะครับหลายร้อยปีผ่านมาครับ ครับ มีแต่อุปโลกและอุปมาอุปไมยทั้งนั้นนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ชม นี่ครับความสวยงามครับองค์นี้เป็นเนื้อแดงครับหาดูยากครับไม่ค่อยเจอครับ ตั้งแต่ผมเป็นหนุ่มมาถึงเวลานี้80 ปีผมก็เจอแค่องค์เดียวนี่แหละครับ ที่เป็นเนื้อแดงครับสวยครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ก็เรียก เศียร ใหญ่ไหลยกนะครับดูที่ชมครับดูเถอะนะครับพุทธลักษณะครับ กิ่งโพต่างๆนะครับสวยครับกลมดิกเลยครับ ดูครับแต่ของแต่ละพิมพ์ก็แตกต่างตรงนี้แหละครับ พระรุ่นนี้เป็นพระของดีศรีอยุธยาครับ ครับมีกิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมครับ ด้านล่างจะมีรอยดันขึ้นครับ จะต้องจานอู่ด้วยนะครับจานต้องจานเดิมๆนะครับไม่ใช่จานใหม่ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับผมจะพาท่านไปดูด้านหลังครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ว่ามันมาอยู่นะครับ เขาทำเสร็จเขาสร้างเสร็จเขาก็ จานเลยครับ ดูครับรอยจานต่างๆลองดูด้วยนะครับนี่ครับอุดรมบนครับ นี่ครับดูครับดูอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับนี่ผมให้ถ่ายทำให้ดูรอบๆได้เลยครับ นี่ครับ เขาจานว่าอย่างไรท่านก็อ่านเอานะครับจะอ่านได้ครับ แต่ต้องจานอย่างนี้เท่านั้นครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับนี่ครับ สุดยอดของความคงกระพันชาตรีนะครับ สมัยก่อนนี้เขานิยมกันมากครับ แต่ปัจจุบันของมันไม่มีเห็นไม่เห็นแล้วครับ ไม่เห็นนะครับอยู่ในบ้านผู้มีบารมีทั้งหลายเขาก็ออกมาให้ดูครับ ครับ ผมจึงนำคลิปนี้มาทำสู่สาธารณะเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านครับ ที่อยากจะได้ของแท้ครับ ครับ ดูดีนะครับอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ เพราะวงการนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับผมถ่ายทำให้ชัดๆนะครับ ให้ท่านดูอย่างสะใจเลยครับนี่ครับดินครับ ดินแดงองค์นี้องค์แดงอมแดงครับเป็นแดงครับ นี่ครับเห็นไหมครับเหมือนปีกล้วยไหมครับนี่ครับ นี่ครับพุทธลักษณะครับ นะครับด้านหน้าก็เหมือนนะครับ เพียงแต่มีรูปพระปฏิมา พระพุทธองค์นะครับเป็นรูปจำลองครับดูครับอยู่ในซุ้มครับสวยครับ ครับชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับ ผมอธิบายชัดนะครับองค์นี้เป็นเนื้อแดงครับมีเนื้อดำเนื้อแดงครับ ลักษณะจะไม่เท่ากันทุกองค์นะครับ ไม่เท่ากันทุกองค์นะครับถ้าเท่ากันท่านคิดได้เลยครับว่าเป็นพระโรงงานหรือไม่ ดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ มาชมด้านต่อครับ นี่ครับรอยดันครับ ดันขึ้นจากแม่พิมพ์ครับจะมีลายนิ้วมือนะครับ สร้างคล้ายๆพระคงนะครับ แต่ก็แตกต่างกันไปเยอะนะครับ ครับดูครับดูให้เข้าใจครับนี่ครับ อุนี่ต้องดูนะครับโมเลกุลดินนะครับ ต้องไม่ใช่ปัดทีเดียวก็ออกนะครับอันนี้เขี่ยก็ไม่ออกนะครับ นี่ครับ ครับมันจับแน่นครับหลายร้อยปีครับ ครับไม่ต่ำกว่า200-300 ปีขึ้นไปแหละครับ ครับ ดูนะครับดูให้ชมอย่างเข้าใจครับจะมีลายนิ้วมือเล็กน้อยครับ นี่ครับรอยดันขึ้นจากแม่พิมพ์ครับ ดันจากแม่พิมพ์ครับกดพิมพ์น้อย ด้านหน้าแล้วก็ดันขึ้นครับ ดันขึ้นเสร็จก็ แต่งเล็กน้อยครับแล้วก็จานครับจานต้องดูด้วยนะครับจานเดิมหรือจานใหม่ครับ ไม่มีใครก็ถอดได้หรอกครับถอดพิมพ์ครับ จะเก่งแค่ไหนเทคโนโลยีถอดไม่ได้ครับ ถอดได้ก็ต้องไปทำใหม่ครับ ต้องเป็นหลายตอนขั้นตอนครับทำทีเดียวไม่ได้หรอกครับ อันนี้เขาหลายขั้นตอนนะครับ การสร้างพระของสมัยโบราณครับ หลายขั้นตอนครับเห็นไหมครับรอยผลักขึ้นจากแม่พิมพ์ครับนี่ครับตัวอุตัวนี้ก็ต้องดูนะครับลายนิ้วมือต้องเห็นบ้างครับโมเลกุลเห็นท่านเห็นไหมครับ หลายร้อยปีครับก็จับแน่นนะครับ เขาจับอยู่ในองค์พระแน่นนะครับดูและชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจครับ ผมถ่ายทำให้ท่านดูชัดๆครับ ให้ท่านดูทุกมุมกล้องครับ พระผมไม่ใช่ถือไกลๆให้ท่านดูนะครับ เราบอกซื้อมาแพงอย่างนู้นอย่างนี้ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจ ดูแล้วครับพิจารณาอย่างละเอียดครับ เพราะพระนี่มีราคาครับมันหายสาบสูญไปหมดแล้วครับ มันอยู่กับบ้านผู้มีบารมีครับคนที่เขามีเขาก็ไม่อยากเอาให้ใครดูแล้วครับ ครับเพราะนักสวดมันเยอะครับ ดูนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ ไปชมด้านหลังต่อครับ นี่ครับจานต่างๆท่านต้องดูเลยให้ครบนะครับ ดูครับ มันทำไม่ได้เหมือน 100% หรอกครับของเลียนแบบครับ เห็นไหมครับองค์นี้เป็นยอดนิยมนะครับ สุดยอดครับตั้งแต่ผมพบเจอมาครับ ตั้งแต่สะสมผ้ามาก็เห็นองค์นี้แหละครับสวยสุดยอดที่สุดแล้วครับ แต่สวยไม่สวยขอให้แท้อย่างเดียวครับ ครับสวยไม่สวยไม่ว่ากันนะครับ ของสวยก็ย่อมมีราคาสูงกว่าธรรมดาครับ เป็นเรื่องปกติครับนี่ครับท่านดูที่ครับเหมือนปีกล้วยไหมครับ ปีกล้วยที่จะไม่แตกเป็นกล้วยนะครับ ปีกล้วยครับดูดีๆครับพุทธลักษณะครับจำให้แม่นนะครับ จำให้แม่นๆครับ ชมไปด้วยกันและทำความเข้าใจครับ นี่ครับ จานโบราณครับ ครับดูครับ ดูที่ดูครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ มาชมด้านหน้าต่อนะครับ ครับองค์นี้สวยสุดยอดเลยครับ ครับ เป็นพระที่ไม่พบเจอในตลาดนะครับไม่ค่อยเจอครับไม่เจอเลยครับ เห็นคนแฝงมาก็มีบ้างครับบางคนก็มาอวดผมนะครับให้ผมชมครับ แต่เขาแท้ครับ ของแท้ก็คือของแท้นะครับ ของเลียนแบบเราก็ไม่พูดหรอกครับ ของโดนมานะครับ ไม่พูดครับ เพราะไม่ใช่เรื่องของเราครับคนที่เขาจะเช่าซื้อเขาต้องหาคนที่กล้าเชื่อถือได้ครับ ไม่ใช่ไปฟังสตอรี่นะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจ ดูอย่างเข้าใจครับพิจารณาอย่างเข้าใจครับ ครับสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ครับ พระนี่เป็นของดีศรีอยุธยานะครับ เป็นพระเก่านะครับ พระหลายร้อยปีครับชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับดูครับ มันโกหกไม่ได้หรอกครับอายุของดินนะครับ ถ้าคนเขาเรียนวิทยาธรณีนะเขาจะดูปุ๊บเขาจะรู้เลยละครับ ครับ ถ้าคนไม่เรียนก็ต้อง ศึกษาค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับดูชมครับพิจารณาครับ หาที่เชื่อถือได้เต็มร้อยครับ ครับอย่าไปฟังสตอรี่มากนะครับ ชมที่องค์พระนี่ครับอย่างนี้ของใครก็แท้นะครับใครมีเอามาลงครับ มาช่วยกันสังคมให้มันเจริญขึ้นครับ ให้สังคมมันสะอาดขึ้นครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ ผมไม่ได้ไปด่าว่าใครนะครับ ผมไม่ไปต่อว่าใครนะครับผมไม่มีสิทธิ์ครับ ครับดูครับ เพียงแต่ให้ คนที่เขาชอบคลิปผมนี้ได้พิจารณาครับ ถึงข้อเป็นจริงที่ผมพูดทั้งหมดที่ผมพูดทั้งหมดนี่มันใช่หรือไม่ให้พิจารณาด้วยนะครับไม่ให้เชื่อผมนะครับ ดูครับนี่ครับคือกริ่งคลองตะเคียนครับเป็นพระหาที่หาดูได้ยากนะครับ และเป็นพระที่หายไปจากตลาดแล้วครับ ครับ ครับบางคนเกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นด้วยซ้ำนะครับของจริงๆครับ เห็นก็เป็นของคนอื่นนะครับไม่ได้ครอบครองนะครับ อย่างเราเราก็ได้ทำดีเอาไว้แล้วครับจึงได้ครอบครองสิ่งเหล่านี้ครับ ครับพระทุกองค์เขามีเจ้าของนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ ครับพิจารณาอย่างเข้าใจครับสวยไหมครับ ใช่ไหมครับชัดไหมครับ สวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ